เคยได้ยินเรื่องผีห้องน้ำปะ เฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันอะ
เหี้ยตกใจหมด
เล่นอูโน่กันเหรอเล่นด้วยคนดิ
เอาดิเล่นหลายๆคนสนุกดี
โอ้แม่งมัน
อุ้ยมีแต่ไพ่เทพๆทั้งนั้นว่ะ เออ ห้องมึงกูมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังเป็นช่วงเกี่ยวกับกีฬาสีนี่แหละ
มึงนี่ขี้เสือกไปทั่วเลยนะ
เออน่ะแล้วพวกมึงอยากฟังกันปะ เอ้ย ก็แค่นั้นแหละ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงกีฬาสีใช่ปะแล้วมันจะมีรุ่นพี่แฝดคนนึงที่กูรู้จักอ่ะ คือเขามาซ้อมกีฬาช่วงเย็นนี่แหละ และทีเนี้ยพี่เขาอ่ะอยากไปเข้าห้องน้ำแล้วคือพวกมึงรู้ใช่ปะว่าช่วงเย็นเนี่ยอาคารอ่ะมันล็อกหมดแล้วเหลือแต่อาคารใต้ตึกวิทย์ที่มีห้องน้ำอยู่ แล้วพวกมึงรู้ใช่ปะว่าห้องน้ำใต้ตึกวิทย์เนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน มันไม่มีคนอยู่เลยเว้ยบรรยากาศมันก็วังเวงอ่ะมันเริ่มมืดแล้วอ่ะ
มึงเข้าห้องน้ำปะ
กูไม่ปวดอ่ะเดี๋ยวกูรอหน้าห้องน้ำนะ
โอเค
เบตกส้วมปะเนี่ย เบ ตรงนี้หรือเปล่าวะ เบ เป็นอะไรวะเนี่ย
เหี้ย
น่ากลัวว่ะ
ใช่ปะกูก็เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกแหละจากป้าข้างบ้านกูเอง
โอ้ไร้สาระไอ้เหี้ยไปไปไปเล่นต่อเถอะ
มา
เชี่ยตกใจหมด
มึงตกใจอะไรเนี่ยคนไม่ใช่ผี
มึงมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
มาแต่เมื่อกี้ ไร้สาระว่ะกูไปนอนละ
เออจูนแล้วเรื่องมันเป็นไงต่อวะ
เออ นั่นดิ ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยอ่ะมีแค่ไฟดับน่ากลัวตรงไหนวะ
มึงอย่าลบหลู่ดิต้น ฟังมันเล่าต่อก่อน
ก็คือหลังจากที่อีกวันหนึ่งใช่ปะพี่เขาก็ป่วยมึงนักกีฬามันป่วยง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่นะ กูเป็นนักกีฬากูก็ป่วยบ่อยจะตาย
โอ้ยต้นมึงป่วยการเมืองหรือเปล่า
อย่าขัดดิ จูนแล้วต่อ
ก็ตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่กีฬาสีอ่ะกูว่าไม่เห็นพี่เขาเลยเว้ย
เชี่ยพี่เขาหายไปเลยเหรอวะ
ก็ใช่อ่ะสิตั้งแต่เปิดเทอมยังไม่เห็นเลยมึง
เชี่ยน่ากลัวว่ะ
ผีอะไรไม่มีจริงหรอกไอ้เหี้ยวิทยาศาสตร์มีจริงถึงกูจะโง่วิทย์ก็เหอะ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกูครับ เดี๋ยวดิ กูปวดเยี่ยวอ่ะไปส่งกูเยี่ยวหน่อยดิ
ไปยังดิกูแมวด้วยหรอ
เอาหน้าอย่าปวดดิส่งกูหน่อย
กูไม่ได้ป๊อตมึงดูพระไอ้เหี้ยโคตรใหญ่
เออไปส่งกูหน่อยดิ
ไม่ไปไอ้เหี้ยกูจะไปวิ่ง
เชี่ยน่ากลัวว่ะ เกี่ยววะ เชี่ยปวดเยี่ยวจัด ช่วงนี้แม่งงานเยอะจัดเลยเฮ้ยเหนื่อยว่ะ อะไรก็ต้องทำเสียงเท้าใครวะ เชี่ยไม่เห็นว่ะ ใครวะ เฮ้ย ใครวะ โอ้ป้าตกใจหมดอะไรเนี่ยไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเลยเรียกก็ไม่ตอบโอ้
ตกใจอะไร คนก็ไม่ใช่ผี
เฮ้ยเหี้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
ก็มึงเข้าห้องน้ำนานกูลอยรอมึงอยู่หน้าห้องน้ำเนี่ย มึงเป็นไรเนี่ยหรือว่ามึงจะกลัว
โอ้ยเหี้ยอะไรไม่กลัวหรอกไอ้สัตว์ไปไปไปวิ่งต่อ ไอ้โจมันคุยกับใครวะ
เหมือนจะเป็นรุ่นพี่แฝดที่มันเคยเล่าให้ฟังเลยว่ะ
อ้าวไปไหนมายังไม่กลับบ้านเหรอ
ก็เมื่อกี้ไอ้ต้นเข้าห้องน้ำนานอ่ะอยากจะเจอผีมาเลย
เออมึงเรื่องผีห้องน้ำที่กูเล่าให้ฟังอ่ะพี่สองคนนี้แหละที่เป็นคนเจอจริงๆแล้วสรุปว่าพี่เขาอ่ะไม่ได้มาโรงเรียนจนถึงตอนนี้คือไม่ได้เป็นไรนะพี่เขาไปแข่งกีฬาต่างประเทศเฉยอะแล้วก็ที่สลบไปก็คือนอนไม่พอบวกออกกำลังกายเยอะด้วยก็เลยสลบไปแล้วก็ลุงช่างไฟตัวใหญ่ก็เลยมาดูให้อ่ะแค่นั้นแหละ
อ๋อไฟ ไฟโรงเรียนแม่งไม่ค่อยดีนะเว้ยแม่งติดติดดับดับๆบางทีแบบคนกลัวผีอย่างงี้ก็ว้าวุ่นเลย
ฮะกลัวอะไรนะ
ว้าว
ก็เมื่อกี้ไฟห้องน้ำติดๆดับๆอ่ะแล้วไอ้ต้นมันก็วิ่งออกมาเลยอ่ะ
โอ้พูดอะไรพูดถึงใครไม่เห็นรู้เรื่องเลยไอ้เหี้ย
อ๋อเหรอ